สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Suthichai Live อีกช่วงหนึ่งนะครับ มีความคิดความอ่านวิเคราะห์เศรษฐกิจการเมืองช่วงนี้ร้อนแรง ประเทศไทยเราเจอทั้งปัญหาการเมือง การดูดสส พรรคร่วมรัฐบาลจะไปกันยังไง ขณะเดียวกันเศรษฐกิจก็ร้อน เศรษฐกิจ ปัญหาใหญ่ก็คือตัวเลขที่สภาพัฒน์เพิ่งออกมา วันสองวันก่อน บอกว่าปีนี้ เฉลี่ยแล้วเราอาจจะโตแค่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แต่อีกประเด็นหนึ่งคือแล้วการเมืองช่วงนี้ทำไมมันจึงดูสับสนทำไมมีสส เข้าแล้วก็ออก อย่างน่าตกใจ นายกรัฐมนตรีแพทองธารก็ตอบคำถามนักข่าวมันก็เหมือนกับ ย้ายนี่แหละย้ายงานนี่แหละเราไม่พอใจที่ทำงานเก่าเราก็ไปที่ใหม่เอาได้เหรออธิบายอย่างนั้นได้ด้วยเหรอครับ ผมอ่านเจอทั้งใน Facebook ทั้งสองท่านอาจารย์วีระ ธีรพัฒน์ กับคุณหนุ่มเมืองจันท์คุณสรกล คุณวีระตอนนี้อยู่อเมริกานะ ขยันมากเขียนจดหมายมาจากนิวยอร์กเลยเล่าเลยว่าไปดูร้านรวงแล้วเช็คราคาข้าวของแล้วยังไม่ถึงกับของขึ้นเพราะภาษีทรัมป์เท่าไหร่แต่นั่นก็เป็นช่วงนี้นะครับ ต้องไปดูต่อแต่ว่า อาจารย์วีระแกอยู่อเมริกาเนี่ยแกยังอุตส่าห์ติดตามเรื่องเศรษฐกิจแล้วก็วิเคราะห์อย่างน่าสนใจเลยว่าเอ๊ะมองว่าอย่างไง ส่วนคุณหนุ่มเมืองจันทร์คุณสรกลนี่ก็เขียนใน Facebook เหมือนกัน พูดถึงว่าอืมสงสัยที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีแพทองธารต้องทำงานหนักกว่านี้ละมั้งให้นายกพูดออกมาอย่างนี้เดี๋ยวมันจะเสียความรู้สึกกันไปมากมายอย่างไรหรือเปล่าเพราะว่าพูดแล้วเดี๋ยวผิดหลักการเดี๋ยวจะมีคนมาตั้งคำถาม กับนายกอีกว่ามันเป็นยังไงกันแน่เนี่ย ฉะนั้นผมก็เลยบอกว่าผมอ่านอย่างนี้ไม่พอผมส่งต่อไปให้ทีม เอ ไอ ผมอ่านด้วย ทีม เอ ไอ ผมเนี่ยอ่านแล้วจะได้สรุปประเด็นว่า สองท่านนี้ แนวคิดที่ผมเชื่อว่ากระตุ้นให้เกิด การแสดงความคิดเห็นร่วมกันอย่างมากมายเลยจะร่วมจาก อาจารย์วีระธีรพัฒน์ก่อน นี่สัปดาห์นี้จะได้ทำรายการร่วมกันหรือเปล่าเพราะว่าแกบอกว่าแกฝากเอาไว้นะ แกจะไปอเมริกาสักสัก สิบวันสองอาทิตย์คราวนี้แหละไปอัปเดตอเมริกากันหน่อย ดังนั้นต้องไปถาม ทีม เอ ไอ ปัญญาและประดิษฐ์ว่า ลองอ่านบทความ ของอาจารย์วีระล่าสุดในเพจเนี่ยนะ แล้วก็สรุปให้ผู้ชมติดตาม Suthichai Live หน่อยว่าอาจารย์วีระเขียนประเด็นอะไรที่เราควรจะติดตามบ้างครับ ปัญญาและประดิษฐ์ครับ
ได้เลยครับคุณสุทธิชัย
อ่า
อาจารย์วีระเที่ยวอเมริการอบนี้มีเรื่องเล่าสนุกสนุกแล้วแกยังไม่วายวิเคราะห์ตัวเลขเศรษฐกิจไทยล่าสุดอีกครับ
ค่ะ
อืม
สำหรับการเจาะลึกข้อมูลชุดนี้นะครับเราก็จะมาตามดูข้อเขียนล่าสุดของอาจารย์วีระธีรพัฒน์ส่งตรงจากนิวยอร์กเลย
ค่ะ ร้อนๆเลยนะคะ
ครับเป็นการผสมผสานระหว่างเรื่องเอ่อประสบการณ์ตรงจากการไปอัปเดตอเมริกากับมุมมองเรื่องเศรษฐกิจการเมืองไทยในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญนี้แหละครับ
ใช่ค่ะ คือถึงแม้อาจารย์วีระตั้งใจจะไปพักผ่อนนะคะ ไปดูบ้านเมืองเขา แต่พอมีข่าวใหญ่เรื่องเอ่อตัวเลขเศรษฐกิจบ้านเราออกมา
ครับผม
อาจารย์วีระก็อดไม่ได้ค่ะ ต้องหยิบปากกามาเขียนมาวิเคราะห์ให้เราอ่านกัน ซึ่งก็ดีมากๆเลยค่ะ ได้ทั้งภาพจากอเมริกาแล้วก็สะท้อนกลับมาที่ไทยด้วย
ในส่วนเรื่องเล่าจากอเมริกาอาจารย์วีระก็ไปหลายเมืองเหมือนกันนะครับมีทั้งวอชิงตันดีซีนิวยอร์กบอสตันชิคาโก
ค่ะ หลายเมืองเลย
ถึงจะสั้นๆแค่สิบกว่าวันแต่ก็เหมือนไปสัมผัสบรรยากาศจริงๆเลยไม่ใช่แค่อ่านข่าว
ใช่ค่ะ แล้วจุดที่น่าสนใจมากๆที่ท่านสังเกตเห็นนะคะ คือแม้ว่าจะมีข่าวเรื่องสงครามการค้า นโยบายภาษีทรัมป์อะไรพวกนี้
ครับที่ดังๆอยู่
ค่ะ แต่พอไปดูจริงๆแล้วเนี่ย ราคาสินค้าบริการส่วนใหญ่ที่ท่านเจอยังไม่ได้ขึ้นนะคะ แบบว่ายังไม่เห็นผลชัดเจน
อ้าว เหรอครับนึกว่าจะขึ้นไปแล้ว
ค่ะ อาจจะยังแบบว่ายังดูดซับได้อยู่ หรือผลกระทบมันยังเดินทางมาไม่ถึง แต่ท่านก็คาดว่าอนาคตเนี่ยยังไงก็ต้องขึ้นแน่นอน
อ๋อครับ
ค่ะ แต่จะเร็วช้าแค่ไหนอันนี้ต้องดูกันอีกที
เหมือนเป็นสัญญาณเตือนมาก่อนแล้วจังหวะนั้นพอดีเลยทำไมอาจารย์วีระถึงวกกลับมาเขียนเรื่องเศรษฐกิจไทยเข้มข้นเลยล่ะครับ
ก็เพราะว่ามีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นพอดีเป๊ะเลยค่ะ คือสภาพัฒนาการเขาประกาศตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสแรกปี หกสาม
ครับผม
แล้วก็ปรับประมาณการเศรษฐกิจทั้งปีด้วย ตัวเลขมันน่าสนใจมากค่ะ
ตัวเลข คิว หนึ่ง ปี หกแปด โต สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่ถ้าดูเผินๆก็เหมือนจะดีนะครับ
ดูเหมือนจะดีค่ะ แต่พอไปดูรายละเอียดแล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นนะคะ คือการปรับลดคาดการณ์
อ๋อครับ
คาดการณ์ทั้งปี หกแปด เนี่ย ลดลงมาเหลือแค่ช่วง หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ถึง สองจุดสามเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
ค่ะ ค่ากลางก็คือ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น จากเดิมที่เคยคาดไว้ตั้ง สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเดือนกุมภา
ลดไปเกือบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
ใช่ค่ะ เยอะมาก สะท้อนว่าสภาพัฒน์เองก็คงเห็นผลกระทบชัดแล้ว โดยเฉพาะจากนโยบายการค้าสหรัฐที่อาจารย์วีระเรียกว่านโยบายการค้าบ้านเลือดนั่นแหละค่ะ
ครับ
ตอนนี้ก็เลยเหมือนเป็นฉันทามติไกลๆแล้วว่าปีนี้เศรษฐกิจไทยโตต่ำกว่า สองเปอร์เซ็นต์ แน่
แล้วมุมมองอาจารย์วีระเองล่ะครับท่านมองหนักกว่านั้นอีกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อาจารย์วีระมองว่าขนาดสภาพัฒน์ปรับลงมา หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ย ท่านยังคิดว่าอาจจะยังดีไปด้วยซ้ำค่ะ
อ้าว
ส่วนตัวท่านประเมินว่าถ้าปีนี้โตได้ถึง หนึ่งจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็เก่งแล้ว หรืออาจจะแค่ ศูนย์จุด ห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้โหหนักเลยนะครับ
ค่ะ ปัจจัยที่ท่านห่วงมากๆ ก็คือส่งออกที่น่าจะโดนหนัก แล้วก็การบริโภคในประเทศที่ยังซบๆ การลงทุนเอกชนก็ไม่ค่อยกระเตื้องเลย
อืมสามตัวหลักนี่แผ่วหมดเลย
ค่ะ พอสามตัวนี้แผ่วภาพรวมมันก็ยากที่จะดีได้ค่ะ
พอภาพรวมเศรษฐกิจเป็นแบบนี้ก็เลยมาถึงอีกเรื่องที่อาจารย์วีระพูดถึงคือนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจโดยเฉพาะดิจิทัลวอลเล็ต
ถูกต้องค่ะ ก็มีการประชุมคณะกรรมการนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจพอดี ผลออกมาก็คือมีมติให้ชะลอ
ชะลอ
ค่ะ ชะลอโครงการ Digital Wallet ในเฟสสาม เฟสสี่ออกไปก่อน กลุ่มนี้ก็คือประชาชนทั่วไปอายุ สิบหกถึงห้าสิบเก้า ปีที่รอรอกันอยู่
ครับ
อาจารย์วีระท่านก็ตีความคำว่าชะลอเนี่ยว่า ในทางปฏิบัติมันก็คงเหมือนยกเลิกนั่นแหละค่ะ เพราะดูสถานการณ์แล้วมันไม่น่าจะเอื้อแล้ว
อ๋อหมายความว่าตัว Digital Wallet จริงๆที่จะแจกเงินผ่านแอปให้คนกลุ่มใหญ่ๆคือไม่ได้ทำแล้ว
ก็ตามมติล่าสุดเหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะคะ คือสิ่งที่ทำไปแล้วเฟสหนึ่งเฟสสองที่ใช้เงินไปแสนเจ็ดหมื่นกว่าล้าน อันนั้นมันเป็นการให้เงินช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง
ครับกลุ่มบัตรสวัสดิการผู้พิการผู้สูงอายุ
ใช่ค่ะ เป็นเงินสดเข้าบัญชีไปเลย ไม่ได้เกี่ยวกับระบบดิจิ t a ลวอลเล็ตจริง ๆ
อืม
ส่วนเงินงบปี หกแปด อีกประมาณแสนห้าหมื่นกว่าล้านที่กันไว้ ก็จะถูกเอาไปใช้ในมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจแบบอื่นแทนค่ะ
เรียกว่าคนที่รอก็คงผิดหวังไปเลยนะครับนอกจากเรื่องนี้ยังมีเรื่องท้าทายอื่นๆอีกไหมครับที่อาจารย์วีระชี้ให้เห็น
มีค่ะ เรื่องใหญ่เหมือนกันคือประเด็นภาษีนำเข้าที่สหรัฐเขาเตรียมจะขึ้นกับสินค้าไทย และก็อีก สิบเจ็ด ประเทศ
อ๋อครับที่อัตราสูงสูง
ค่ะ ตั้งเป้าไว้ถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์เลย ตรงนี้ต้องเจรจากันหนัก อาจารย์วีระมองว่าถ้าเจรจาแล้วลดลงมาเหลือสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วเอกชนไทยดูแล้วว่ายังพอสู้ไหว อันนั้นก็อาจจะไปต่อได้
ครับ
แต่ถ้าลดแล้วยังไม่ไหวหรือเจรจาไม่ได้เลย ก็คงก็คงต้องยอมรับสภาพไป ผลกระทบส่งออกก็จะหนักมากค่ะ
ฟังดูน่ากังวลไปหมดเลยนะครับทั้งเศรษฐกิจชะลอนโยบายหลักก็พับไปแถมมีเรื่องภาษีมาซ้ำอีก
ใช่ค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็ส่งผลมาถึงเรื่องงบประมาณปี หกเก้า ด้วย ที่กำลังจะเข้าสภา วงเงิน สามจุดเจ็ดแปด ล้านล้านบาท
ครับงบประมาณปีหน้า
ค่ะ คำถามคือในภาวะแบบนี้รัฐบาลจะหาเงินจากไหนมาพยุงเศรษฐกิจเพิ่มเติม อาจารย์วีระประเมินว่าอาจจะต้องการถึง ห้าแสนล้าน
โอ้เยอะนะครับ
แต่เงินที่พอจะเห็นชัดๆว่าโยกมาได้ก็มีแค่แสนห้าหมื่นกว่าล้านจากงบดิจิตอลเดิม
ครับ
จะไปตัดงบส่วนอื่นก็ยากมากๆ เพราะส่วนใหญ่มันเป็นรายจ่ายประจำงบผูกพันที่ตัดได้ไม่ง่ายๆ
อืม สถานการณ์ดูตึงมือเหมือนกันนะครับ อาจารย์วีราเลยย้ำเรื่องความสำคัญของการผ่านงบปี หกเก้า ให้ทันตามกำหนด อย่าให้ช้าเหมือนเดิม
ค่ะ เพราะมันจะยิ่งซ้ำเติมเศรษฐกิจ
ครับ แล้วท่านก็ทิ้งท้ายไว้ได้น่าคิดมากว่า ณ จุดนี้ทั้งการเมืองเศรษฐกิจ ระหว่างเศรษฐกิจไทยกับรัฐบาลเพื่อไทย ใครจะไปถึงทางตันก่อนกัน
เป็นคำถามที่แหลมคมมากค่ะ สะท้อนความเปราะบางของสถานการณ์ตอนนี้จริงๆ ทั้งปัจจัยในปัจจัยนอกมันเข้ามาพร้อมๆกันเลยนะคะ
อ่านจดหมายจากอเมริกาของอาจารย์วีราทั้งสนุกทั้งได้ความรู้อย่างดีเลยครับคุณสุทธิชัย
ใช่เลยครับ ขอบคุณมากครับที่อ่านและสรุปให้ฟัง แล้วก็จะเห็นเลยนะว่า อืม อาจารย์วีระไปอยู่ที่นั่น ติดตามดูว่าภาษีทรัมป์จะกระทบราคาข้าวของอย่างไร <laughs> แล้วก็ยังไม่ยอมที่จะหยุดติดตามข่าวคราวของบ้านเมืองเรา อืมซึ่งพอพูดถึงว่าอ้าวแล้วจะทำยังไงต่อไปกับเศรษฐกิจเนี่ย อาจารย์วีระก็อาจจะน่าติดตามคุณสิริกัญญาตันสกุลหัวรองหัวหน้าพรรคประชาชนเนี่ยที่เขาบอกว่าเขาจะช่วยรัฐบาลหางบโค้งสุดท้ายของงบประมาณนี่นะช่วยนะช่วยรัฐบาล บอกวันนี้คือสองวันก่อนรัฐบาลตัดสินใจเรื่องสำคัญชะลอการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตออกไปเพื่อนำงบค่าใช้จ่ายยกกระตุ้นเศรษฐกิจ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้าน จากเดิมที่ใช้กระสุนกระตุ้นการบริโภคเปลี่ยนมาเน้นกระตุ้นการลงทุนภาครัฐเช่นโครงการสร้างโครงสร้างพื้นฐานเรื่องน้ำคมนาคมท่องเที่ยวลดผลกระทบส่งออกและการลงทุนระดับชุมชนอื่นๆรายละเอียดว่าจะเอาไปทำอะไรบ้างคงต้องรอดูหวังว่าจะไม่ซ้ำรอยแผนฟื้นฟูเศรษฐกิจของพรกเงินกู้ช่วงโควิดสมัยรัฐบาลประยุทธ์ที่ใช้กันอย่างตำน้ำพริกละลายแม่น้ำนี่คุณสิริกัญญาเขาเขียนขึ้นใน X เขาแล้วก็บอกว่างบ หนึ่งจุดห้าเจ็ด แสนล้านต้องใช้ทั้งหนึ่งเยียวยาผลกระทบทรัมป์ tariff ภาษีทรัมป์สองกระตุ้นการลงทุนท่องเที่ยวก็เกรงว่าจะไม่เพียงพอฉะนั้นคุณสิริกัญญาอุตสาห์ครับช่วยอยากช่วยรัฐบาลหางบเพิ่มปีหกแปดทำไงงบกลางงบกลางเงินสำรองฉุกเฉินที่สภาอนุมัติไป เก้าหมื่นหกพัน ล้านกว่าบาทเพิ่งใช้ไปประมาณ สามหมื่น กว่าล้านเท่าที่ค้นเจอจากมติครม.นะครับคุณสิริกัญญาบอกก็แปลว่ายังเหลือวงเงินอีก หกหมื่นหกพัน ล้านบาทเศษงบปีหกแปดใช้มาเหลือสี่เดือนแล้วตอนนี้เหลือแค่สี่เดือนถึงตุลานะครับงบกลางยังใช้ไปแค่หนึ่งในสาม ฉะนั้นคุณศิริกัญญาบอกว่าถ้านำมารวมกันรัฐบาลจะได้วงเงินเพิ่มเป็น สองแสนสองหมื่นสามพัน ล้านบาทในการกระตุ้นโค้งสุดท้ายในอีกสี่เดือนที่เหลือ ส่วนงบปีหกเก้าจะช่วยรัฐบาลหางบจากไหนต้องรอติดตามอภิปรายงบประมาณวาระหนึ่ง ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมนี้นี่ เพราะว่าข่าวก่อนหน้านี้บอกว่าครม.เลื่อน ชะลอไม่มีกำหนดการ แจกเงิน หนึ่งหมื่น สำหรับวัยโจที่เรียกกันวัยโจ แล้วก็ประเด็นเรื่อง จี ดี พี ไตรมาสหนึ่งโต สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย <coughs> คุณศิริกัญญาก็วิเคราะห์ แล้วก็แน่นอน เราทุกคนที่ติดตามข่าวก็วิเคราะห์ว่าไตรมาสหนึ่งโต สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ รัฐบาลดีอกดีใจ แต่ว่าต่ำกว่าเพื่อนบ้านในอาเซียนของเราอีกหลายประเทศแต่ ก็เป็นที่มาของที่คุณ เผ่าภูมิโรจนสกุลออกมาบอกเห็นไหมนี่ รัฐบาลแพทองธารนี่สร้างประวัติศาสตร์เลยนะนี่เป็นครั้งแรกใน เจ็ดปี ที่เศรษฐกิจโตไตรมาสต่อเนื่องเกิน สามเปอร์เซ็นต์ อาจจะถูกจับโป๊ะไปนะบอกว่าคุณเผ่าภูมิเอาของ ปีต่อปีมาแล้วก็บอกว่ามันโต สามเปอร์เซ็นต์ ความจริงถ้าไตรมาสต่อไตรมาสเนี่ยมันไม่ใช่มันไม่ได้ต่อเนื่องกันอย่างนั้น แต่เอาเป็นว่าคุณศิริกัญญาก็วิเคราะห์ว่าไตรมาสหนึ่งโต สามจุดหนึ่ง มาจากไหน ส่งออกเป็นพระเอกหรือผู้ร้าย คุณศิริกัญญาบอกว่าแน่นอนการส่งออกโตดีมาก โดยเฉพาะการส่งออกสินค้าที่โต สิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะมีการเร่งส่งออกเพื่อหนีการขึ้นภาษีของสหรัฐสอดคล้องกับการส่งออกไปตลาดสหรัฐที่โต ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสหนึ่งแต่ที่น่าประหลาดใจ คุณศิริกัญญาคุณหมายบอกคือภาคอุตสาหกรรมที่แทบไม่โตเลยอุตสาหกรรมซึ่งเป็นประเด็นที่ดร.กอบศักดิ์ภูตระกูลก็ตั้งข้อสังเกต ว่าเฮ้ยไตรไอส่งออกขึ้น สิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าทำไมอุตสาหกรรม บวกแค่ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ น่ะแสดงว่าไอ้ที่ส่งออกไม่ได้มาจากโรงงานเราไม่ได้ผลิตของเรานี่มันสวมสิทธิ์กันหรือเปล่า นี่เลยครับ คุณศิริกัญญาก็ตั้งข้อสังเกตเหมือนกันอุตสาหกรรมแทบไม่โตเลย เพราะว่าบวกแค่ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าแทบไม่ได้มีการผลิตสินค้าอุตสาหกรรมในประเทศเพิ่มขึ้นเลยแล้วเราจะเอาสินค้าจากไหนไปส่งออกล่ะอ่า อาจจะมีคนคิดว่ามาจากเอาสินค้าในสต็อกไปขาย ซึ่งไตรมาสหนึ่งสต็อกก็ลดลงไปค่อนข้างมากแต่ แต่ก็ยังมีส่วนเพิ่มของการส่งออกที่อธิบายไม่ได้อยู่ดีว่ามาจากไหนกัน สมมติฐานหนึ่งคือมาจากสินค้าสวมสิทธิ์สวมสิทธิ์ไม่ได้ผลิตในไทยแต่มาส่งออกจากไทย ที่ดันตัวเลขส่งออกไทยพุ่งทะยานขนาดนี้ ซึ่งในความเห็นของคุณสิริกัญญา หมายความว่าต่อจากนี้การส่งออกในช่วงหลังของปีก็จะไม่ดีเหมือนเดิม เพราะเร่งส่งออกไปเยอะแล้ว แถมภาษีนำเข้าก็จะเริ่มเก็บจริงแล้ว มีหนำซ้ำ ถ้าเราปราบปรามสินค้าสวมสิทธิ์ได้หมดสิ้น ตัวเลขส่งออกเราก็จะยิ่งแย่กว่าเดิมอีก แต่เราก็จะเห็นภาพการส่งออกไทยที่แท้จริงที่สะท้อนการผลิตสินค้าภายในประเทศด้วย แล้วบอกว่ายังไม่ต้องพูดถึงสงครามการค้าที่สภาพัฒน์คาดว่าน่าจะทำให้มูลค่าส่งออกทั้งปีโต หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แค่นี้ก็ทำให้เราต้องหั่น จี ดี พี ออกไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากที่คาดว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะโต สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เหลือแค่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และสิ่งที่คุณไหมตั้งข้อสังเกตผลของงบ หกเจ็ด ออกล่าช้าด้วยนี่คือปัญหา เพราะว่าตัวเลขการเติบโตการลงทุนรวมบวก สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อาจจะทำให้เราหลงดีใจแล้วว่า แต่หลงดีใจแบบเก้อนะ ว่าการลงทุนกลับมาแล้ว ที่กลับมาจริงคือการลงทุนภาครัฐคือบวก ยี่สิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นผลจากงบ หกเจ็ด ที่ออกล่าช้าจำกันได้ไหมคะทำให้ไตรมาสหนึ่งปีที่แล้วเรายังเบิกจ่ายงบลงทุนกันไม่ได้อยู่เลย พอปีนี้กลับมาเป็นปกติก็เลยโตแบบพุ่งๆ เพราะฐานต่ำ ไอ้เพราะฐานต่ำเนี่ยคุณเผ่าภูมิจะต้องอธิบายให้กับประชาชนฟังด้วยนะว่ามันโต สามเปอร์เซ็นต์ ในปีโน้นปีนี้ไตรมาสนั้นไตรมาสนี้ เพราะฐานมันต่ำจากเดิม ฉะนั้นในความเห็นของคุณไหมถ้าดูการลงทุนภาคเอกชนอย่างเดียวจะพบว่าติดลบ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ หดตัวต่อเนื่องเป็นไตรมาสที่สี่แล้ว เฉพาะแค่การลงทุนภาครัฐอย่างเดียวที่โตกระฉูดเพราะงบออกล่าช้าส่งผลให้ จี ดี พี โตขึ้นถึง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นผลของการที่งบ หกเจ็ด ล่าช้าจะเกิดไตรมาสนี้ไตรมาสสุดท้ายแล้วเพราะงบออกเดือนเมษาหกเจ็ด หลังจากนี้ก็จะเข้าสู่ภาวะปกติตามยถากรรม ใช้คำว่าตามยถากรรมเลยเหรอแต่อีกประเด็นหนึ่งคือท่องเที่ยวหมดแรงครับ ท่องเที่ยวกำลังหมดแรงตัวเลขท่องเที่ยวดูจากการส่งออกบริการซึ่งโตบวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไม่เลวเลยแต่พอเหลือบไปดูตัวเลขท่องเที่ยวปีที่แล้ว เคยโตเฉลี่ยตั้งบวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นแบบนี้เพราะการท่องเที่ยวที่เพิ่งฟื้นจากโควิดกำลังค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปที่จุดเดิมคือ สี่สิบ ล้านคนต่อปี พอใกล้ถึงยอดเดิมก็จะค่อยๆโตช้าลง ดังนั้นการเติบโตจากการท่องเที่ยวจะไม่ได้ฟู่ฟ้าเหมือนปีสองปีที่ผ่านมาแล้ว อันนี้ต้องทำใจ และจะเป็นแรงส่งให้ จี ดี พี ไทยน้อยลงกว่าเดิมมากๆ คุณหมายบอกว่าที่จะแย่ไปกว่าเดิม เพราะหลังจากไตรมาสหนึ่งเราเริ่มเห็นสัญญาณนักท่องเที่ยวที่แผ่วลงกว่าเดิม ทั้งจากจีนและมาเลเซีย ที่เคยเป็นกลุ่มหลักสุ่มเสี่ยงว่าปีนี้อาจจะมีนักท่องเที่ยว ต่ำกว่าเป้าที่ สามสิบเก้า ล้าน บางคนให้ไม่ถึงนะครับ บางคนให้ สามสิบห้า สามสิบหก ล้านเท่านั้นเอง สรุปไม่ใช่เรื่องน่าดีใจใดๆ ทั้งสิ้นที่เศรษฐกิจ สาม เดือนแรกโต สาม เกิน สามเปอร์เซ็นต์ เพราะมาจากพื้นฐานที่เปราะบางกว่าฟองสบู่ และเศรษฐกิจทั้งปีที่จะโตเหลือเพียง หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าไตรมาสหลังๆอาจจะเจอเศรษฐกิจหดตัว หรือเกิดเศรษฐกิจถดถอย สอง ไตรมาสติดกัน ซึ่งจะเรียกว่า technical recession ก็เป็นไปได้ หวังว่ารัฐบาลจะมีแผนการเตรียมพร้อมรับมือผ่านโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจระลอกใหม่ที่จะมาถึง นี่ คือสิ่งที่คุณไหมได้พูด ซึ่ง ผมเสริมสิ่งที่อาจารย์วีระธีรพัฒน์ตั้งข้อสังเกต มาจากอเมริกา แต่นั่นคือเศรษฐกิจ แต่ภาคการเมืองก็ร้อนแรง ผมอ่านที่คุณหนุ่มเมืองจันทร์คุณสรกลเขียนใน Facebook เช้านี้ ก็อ้าจริง ไอ้เรื่องสสดูดเรื่องงูเห่า รัฐบาลนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคิดอย่างไร นักข่าวถาม นายกตอบ แต่พอนายกตอบปั๊บทำให้คุณหนุ่มเมืองจันทร์ซึ่งเป็นนักวิเคราะห์การเมือง มีความกังวลขึ้นมาทันที ว่าสงสัย ว่าที่ปรึกษานายกมีงานต้องทำหนักแล้ว เพราะว่าต้องกระซิบกระซาบกับนายกว่า พูดอย่างนี้สงสัยจะมีปัญหานะ มันเป็นยังไงครับต้องถาม เอ ไอ ปัญญา เอ ไอ ประดิษฐ์ไปอ่านบทวิเคราะห์ของหนุ่มเมืองจันทร์แล้ว คุณหนุ่มเขาว่ายังไงจริงๆ อยากรู้
ค่ะ ได้อ่านความเห็นของคุณหนุ่มเมืองจันทร์ใน Facebook ล่าสุดนะคะ เรื่องนายกกับประเด็นงูเห่า
อืม
แล้วแบบอืม
อืม
น่าคิดต่อมากเลยค่ะ
อืม
ครับ สวัสดีครับ ประเด็นร้อนเลยนะครับช่วงนี้
ใช่ค่ะ คือเป็นเรื่องที่นักข่าวถามท่านนายกแพทองธารชินวัตรเกี่ยวกับสส เอ่อ เหมือนว่าย้ายพรรคใช่ไหมคะ จากประชารัฐไปอยู่กล้าธรรม ซึ่งก็เป็นพรรคร่วมรัฐบาลอยู่แล้ว
ครับผม
คนก็เลยมองว่า เอ๊ะ นี่มันคือการดูดสสหรือเปล่า โดยเฉพาะพอไปเทียบกับที่ท่านนายกเคยพูดไว้ก่อนหน้านี้ว่าจะเอ่อไม่ซื้องูเห่า
ครับครับ จุดยืนเดิมที่เคยประกาศไว้
ค่ะ วันนี้เราเลยอยากจะมาลองเอ่อเจาะลึกข้อสังเกตของคุณหนุ่มเมืองจันทร์กันหน่อยค่ะ ว่าท่านมองเรื่องนี้ยังไงบ้าง
ได้เลยครับ คือเริ่มแรกเนี่ยท่านนายกก็พยายามจะตอบเอ่อสั้นๆก่อนนะครับ เหมือนจะบอกว่าเป็นเรื่องของพรรคกล้าทำนะ ไม่เกี่ยวกับเพื่อไทยโดยตรง
อ๋อค่ะ ปัดไปก่อน
ประมาณนั้นครับ แต่ว่าจุดที่กลายเป็นประเด็นขึ้นมาเนี่ยคือคำอธิบายที่ตามมามากกว่า
ค่ะ ที่ท่านเปรียบเทียบเรื่องการย้ายพรรคเหมือนกับการเปลี่ยนงานใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ ท่านเปรียบเทียบว่าเหมือนคนทำงานบริษัท บางทีอาจจะรู้สึกว่าที่เดิมมันเอ่อไม่เป็นตัวเอง
อืม
หรือว่าไม่ตอบโจทย์อะไรแบบนี้
ค่ะค่ะ
ก็เลยต้องไปหาที่ใหม่ที่รู้สึกว่า เออ ใช่สำหรับเรามากกว่า ท่านยืนยันว่าสสกลุ่มนี้มาด้วยความสมัครใจนะ
อืม
ไม่ใช่การซื้อตัว
มีคำพูดชัดเจนเลยใช่ไหมคะว่าเขาได้ซื้อหรือไม่เขามาด้วยความสมัครใจ
ครับ อันนี้คือคำพูดท่านนายกเลย ซึ่งตรงนี้แหละครับที่คุณหนุ่มเมืองจันทร์ให้ความเห็นไว้น่าสนใจมาก
ยังไงเหรอคะ
คือท่านมองว่าคำอธิบายแบบนี้มันอาจจะฟังดูเอ่อสวนทางกับความรู้สึกหรือสิ่งที่คนในแวดวงการเมืองส่วนใหญ่เขาก็ก็รู้ๆกันอยู่อะไรแบบนั้นนะครับ
อ๋อหมายถึงว่าเบื้องหลังมันอาจจะมีอะไรมากกว่านั้น
ใช่ครับ คือคุณหนุ่มเปรียบเทียบว่ามันคล้ายๆกับตอนปฏิเสธเรื่องหัวสวที่คนก็ยังสงสัยกันอยู่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นยังไงกันแน่
อ๋อ เข้าใจค่ะ คือถึงจะปฏิเสธแต่บริบทหรือสิ่งที่คนรับรู้มันอาจจะทำให้ เอ่อ ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่
ประมาณนั้นเลยครับคุณหนุ่มเลยมองว่าคำอธิบายเรื่องไม่เป็นตัวเองของสสครั้งนี้มันก็อาจจะอาจจะฟังดูคล้ายๆกันในแง่ความน่าเชื่อถือ
แล้วมีอีกประเด็นสำคัญเลยที่คุณหนุ่มเมืองจันทร์ชี้ให้เห็นความย้อนแย้งคือการเทียบกับอดีตเลย
ครับ
อันนี้ชัดเจนมาก
ตอนสภาชุดที่แล้วที่พรรคเพื่อไทยเองโอ้โหโกรธมากเลยนะคะตอนนั้นสสศรีสะเกษสามคนที่โหวตสวนมติพรรคบ่อยๆแล้วก็เหมือนจะย้ายไปภูมิใจไทย
ใช่ครับครับจำได้เลย
ถึงขั้นมีแคมเปญไล่หนูตีงูเห่าลงพื้นที่ปราศัยกันดุเดือดเลยตอนนั้น
นั่นแหละครับคือจุดที่คุณหนุ่งตั้งคำถามเลยว่าเอ๊ะทำไมวันนั้นพรรคเพื่อไทยถึงไม่ใช้ความเข้าใจแบบเดียวกันนี้ล่ะ
หมายความว่าไงคะก็คือว่าทำไมตอนนั้นไม่มองว่าสสทั้งสามคนนั้นเขาก็อาจจะกำลังรู้สึกไม่เป็นตัวเองกับเพื่อไทยหรือรู้สึกว่าพรรคไม่ตอบโจทย์พวกเขาเหมือนกันถึงอยากย้ายพรรค
อืม
นี่คือคำถามที่คุณหนุ่มตุลชวนให้คิดเลยมันเป็นเรื่องความเอ่อความเสมอต้นเสมอปลายของหลักการด้วยเหมือนกันนะครับ
ค่ะค่ะแล้วประเด็นสุดท้ายที่คุณหนุ่มตุลทิ้งท้ายไว้ล่ะคะ
อ๋อเรื่องสำคัญเลยครับคือเรื่อง Digital Footprint
อ่ารอยเท้าดิจิทัล
ครับในยุคนี้ทุกคำพูดทุกการกระทำโดยเฉพาะของคนที่เป็นบุคคลสาธารณะเนี่ยมันถูกบันทึกไว้หมดเลย
ย้อนดูได้ตลอด
ใช่ครับสิ่งที่พูดหรือทำวันนี้อีกหน่อยมันย้อนกลับมาได้ง่ายมากซึ่งมันส่งผลต่อความน่าเชื่อถือในระยะยาว
อืม
ดังนั้นคุณหนุ่มตุลเลยเน้นว่าการรักษาจุดยืนในหลักการประชาธิปไตยการมองการไกลและที่สำคัญคือไม่ยอมให้อำนาจหรือความพยายามจะรักษาอำนาจมาทำให้ความเชื่อหรือจุดยืนเดิมมันเปลี่ยนไปเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ สำคัญมากๆครับเพื่อรักษาความไว้วางใจจากประชาชน
โอ้โหจริงอย่างที่คุณหนุ่มเมืองจันทร์ตั้งข้อสังเกตทุกประเด็นเลยนะคะฟังแล้วก็ที่ปรึกษานายกต้องทำงานหนักแล้วล่ะค่ะงานนี้
ครับผม
ใช่
<laughs> ถ้านายกฟังที่ปรึกษานะคะ
<laughs> นี่หัวเราะใหญ่เลยนะ เอ ไอ ยังหัวเราะเลยนะ ถ้านายกฟังที่ปรึกษานะคะ ที่กลัวคือนายกจะฟังหรือเปล่า นี่คือประเด็นปัญหาใหญ่เลยครับ ฉะนั้น วันนี้จึงเอาความเห็นอาจารย์วีระธีรพัฒน์จากอเมริกา ความเห็นของคุณสิริกัญญาในเมืองไทยเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจ ความเห็นของคุณหนุ่มเมืองจันท์เกี่ยวกับเรื่องการเมือง ทุกประโยคที่นายกพูดตอนนี้จะถูก จับ ประเด็น ถูกจ้องมอง ถูกวิเคราะห์อย่างใกล้ชิดฉะนั้นถ้าที่ปรึกษาของนายกไม่ทำงานตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวนายกก็หลุดโน่นหลุดนี่ออกมา แล้วเดี๋ยวจะเสีย สถานภาพจุดยืนและความ เป็นผู้นำของ การเมือง ทั้งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยและในฐานะนายกรัฐมนตรีด้วย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดี